สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนแล้ววันนี้เราก็มาต่อกันนะครับกับมังงะเรื่องมาเทอร์พาราไซต์เล่มที่ 2 เล่มที่จะเป็นยังไงบ้างไปรับชมกันได้เลยตอนที่ 6 คารุตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็บอกทักทายเรียวตะที่มาค้างที่บ้านแต่ว่าเรียวตะกลับเอาแต่นั่งเหม่อมองดูรูปถ่ายที่วางอยู่บนเตียงคารุเห็นอย่างนั้นก็เลยออกจากห้องไปเขาออกไปดูทีวีขณะที่รอให้แม่นั้นทำอาหารเช้าโดยข่าวในเช้านี้ก็เป็นข่าวของผู้หญิงคนหนึ่งที่หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยเป็นเวลา3 ปีแล้วเมื่อริกาเห็นอย่างนั้นเธอก็บอกว่าเธอจำคดีนี้ได้โดยเป็นคดีของผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวและก็มีลูกชายที่อายุพอๆกับคารุแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เด็กคนนั้นเป็นยังไงบ้างคารุไม่ใส่ใจกับเรื่องที่แม่พูดเขาเนี่ยก็เลยกดเปลี่ยนช่องไปจากนั้นริกาก็บอกให้ไปเรียกเรียวตะมาทานอาหารเช้าแต่เมื่อเขาขึ้นไปตามก็พบว่าเรียวตะเอาแต่นั่งเหม่อหลังจากทานอาหารเช้าเสร็จเรียวตะก็ขอตัวกลับบ้านเขาไปยืนอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลเพื่อรอรับแม่ของเขาจากนั้นมิเกะก็ตรงมากอดเขาจากทางข้างหลังพร้อมกับบอกขอบคุณที่อุตส่าห์มารับเธอถึงที่นี่แต่เรียวตะเนี่ยก็ยังคงนิ่งเฉยเหมือนกับกำลังคิดอะไรอยู่หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็เดินกลับบ้านระหว่างทางมิเกะก็พยายามถามเขาว่าไปค้างคืนที่บ้านของเพื่อนเป็นยังไงบ้างและแกงกะหรี่ฝีมือแม่ของเพื่อนอร่อยไหมแต่ว่าเรียวตาก็ถามคำตอบคำไม่มีอารมณ์ร่วมเมื่อเห็นอย่างนั้นเธอเนี่ยก็เลยถามไปว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่บ้านของคารุหรือเปล่าแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ตอบอะไรเพียงแค่ขอบางอย่างกับเธอเมื่อกลับมาถึงบ้านมิกิเนี่ยก็ถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกจนเหลือแต่ร่างกายที่เปลือยเปล่าจากนั้นก็นอนลงไปที่เตียงพร้อมกับยื่นมือไปหาเขาและก็บอกให้เขาเนี่ยเข้าไปหาแต่แล้วเธอเนี่ยก็มีความเขินอายก็เลยปิดอวัยวะเพศของเธอไว้พร้อมกับถามว่ามันจำเป็นต้องทำขนาดนี้เลยเหรอทั้งที่ปกติแล้วได้แค่ถอดเสื้อเท่านั้นแต่ว่าเรียวตานั้นก็ไม่ตอบคำถามพร้อมกับจับขาเธอแยกออกทำให้เธอนั้นตกใจจนรีบสะบัดเขาออกและก็ถามว่าเขานั้นเป็นอะไรไม่ใช่ว่าจะดูดนมอีกเหรอเรียวตานั้นก็ยืนนิ่งเหมือนกับกำลังคิดอะไรอยู่จากนั้นก็บอกขอบคุณเธอและก็เดินจากไปต่อมาเขาก็มาที่ห้องของตัวเองพร้อมกับคิดว่าตอนที่เขามองร่างกายของมิกกี้นั้นมันไม่รู้สึกเหมือนกับตอนมองแม่เขารู้เลยแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าทำไมตอนนั้นเขาถึงเผลอหลับไปอย่างกับว่าตัวตนของเขาจะยอมรับริกาเมื่อคิดได้อย่างนั้นเขาก็เลยยิ้มแล้วก็บอกว่าในที่สุดก็ได้เจอแม่ที่แท้จริงสักทีจากนั้นเขาก็หันไปมองกระเป๋าที่อยู่บนหลังตู้พร้อมกับบอกว่าเป็นเพราะว่าทุกคนฉันถึงได้ทำเรื่องแบบนี้ได้เช้าวันต่อมาเขาก็ไปหาคารุที่นั่งรอเขาอยู่บนสะพานเพื่อจะไปโรงเรียนด้วยกันจากนั้นคารุน่ะก็เล่าเรื่องเมื่อวานที่เขาน่ะเอาแต่เมื่อร้อยให้ฟังคารุนั้นกังวลว่าเรียวตะจะเบื่อบ้านของตัวเองเรียวตะนั้นก็เลยบอกไปว่าบ้านของคารุน่ะสุดยอดที่สุดแล้วและก็ทำให้เขาอยากจะไปอยู่ชั่วชีวิตคารุน่ะก็เลยบอกไปว่านี่นายน่ะสามารถอยู่บ้านฉันได้นะเพราะว่าที่บ้านฉันน่ะมันมีห้องที่ยังไม่ได้ใช้อยู่และแม่ของฉันก็น่าจะดีใจด้วยถ้าหากทำอย่างนั้นน่ะแม่ของนายก็คงจะเหงาและก็คงต้องไม่ยอมอย่างแน่นอนเรียวตาน่ะก็เลยบอกกลับไปว่าแต่ว่าถ้าหากเธอหายไปน่ะก็คงไม่ใช่ปัญหาแล้วใช่ไหมคารุนั้นได้ยินไม่ค่อยชัดก็เลยถามเขากลับไปว่าเมื่อกี้พูดอะไรไหม แต่ว่าเรียวตะกลับไม่ได้บอกอะไรพร้อมกับบอกว่าถ้าใครไปถึงโรงเรียนก่อนแล้วก็จะเป็นฝ่ายชนะนะจากนั้นเขาก็วิ่งนำออกไปตกเย็นมิกิก็ทำแกงกะหรี่ไว้รอเรียวตะเมื่อถึงเวลาอาหารเย็นเธอก็นำไปเสิร์ฟพร้อมกับบอกว่าที่เป็นของโปรดของเรียวตะอย่างสุดฝีมือเลยนะเขาก็เลยยิ้มออกมาแล้วก็บอกว่าก็ใช้ได้นี่นะทั้งๆที่ยุ่งอยู่แท้ๆและจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็เริ่มกินพร้อมกับที่เธอถามเขาว่าแกงกะหรี่ของเธอกับของริกะอันไหนน่าอร่อยกว่ากันแต่เมื่อเธอตักแกงกะหรี่ไปคำเดียวเธอเนี่ยก็รีบห้ามเรียวตะว่าอย่าเพิ่งกินโดยบอกเหตุผลว่าลืมเอาทรายออกจากหอยและเธอจะทำใหม่ให้แต่ว่าเรียวตะก็ยังคงตักแกงกะหรี่เข้าปากพร้อมกับบอกว่าเขาเนี่ยไม่สนใจเรื่องนั้นหรอกและแกงกะหรี่ของเธอเนี่ยก็อร่อยมากๆจากนั้นเขาก็เดินกลับขึ้นห้องไปเรียวตะน่ะก็นั่งอยู่บนพื้นแล้วก็มองไปที่กระเป๋าตัวเองที่อยู่บนหลังตู้พร้อมกับบอกว่าอีกไม่นานคุณแม่คนใหม่ก็จะไปที่นั่นแล้วเพราะฉะนั้นจะต้องสนิทกันไว้และก็เลิกแย่งตัวของเขากันสักทีตอนที่ 7เรียวตะเนี่ยก็ใช้ค้อนเล็กๆทุบเข้าที่แขนตัวเองจากนั้นเขาก็นำขยะไปทิ้งและก็ได้กล่าวทักทายผู้ดูแลทำให้เธอเห็นรอยช้ำที่ปรากฏบริเวณแขนของเขาซึ่งเมื่อเธอถามเขาว่าโดนอะไรมาเขาก็ตอบกลับไปว่าตกบันไดที่โรงเรียนเธอเนี่ยก็เลยรีบเดินเข้าไปหาเขาพร้อมกับบอกว่าถ้ามีเรื่องไม่สบายใจแล้วก็มาปรึกษาเธอได้หลังจากนั้นเวลาที่เรียวตะเดินผ่านผู้คนที่อยู่ละแวกนั้นเขาก็จะโดนถามถึงที่มาของรอยช้ำบริเวณแขนและคำตอบของเขาก็แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นของที่อยู่บนชั้นหล่นมาโดนเล่นกับเพื่อนแรงไปหน่อยหรือแม้แต่ล้มบนชานชาลารถไฟและเหตุผลของเขาก็ส่งผลทำให้คนพวกนั้นจับกลุ่มพูดคุยกันต่อมามิกิเนี่ยก็เดินทางกลับบ้านพร้อมกับความรู้สึกที่ว่าเรียวตะมีบางอย่างแปลกๆทั้งตอนที่มารับเธอที่โรงพยาบาลหรือตอนที่ถอดเสื้อผ้าทั้งก็ยังตอนที่ทำแกงกะหรี่ด้วยเพราะว่าเขาไม่ทำสายตาน่ากลัวเวลาเธอทำพลาดนั่นก็เท่ากับว่าเขานั้นเลิกสนใจเธอไปแล้วเมื่อคิดได้อย่างนั้นเธอเนี่ยก็เหงื่อตกก่อนจะสะบัดหัวแล้วก็ไล่ความคิดนั้นออกไปแล้วก็บอกกับตัวเองว่าเธอคงทำอะไรพลาดลงไปและก็ทำให้เขาไม่พอใจอย่างแน่นอนแต่ว่าถึงจะคิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าเธอทำอะไรพลาดไปเธอพยายามคิดตลอดทางจนไม่ได้สังเกตเลยว่าผู้คนรอบข้างต่างก็มองมาที่เธอพร้อมกับซุบซิบนินทาเมื่อเธอกลับไปถึงบ้านก็พบว่าเรียวตาเนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่เธอก็เลยเข้าไปในห้องของเขาเพื่อจะค้นหาไดอารี่ที่เขาเขียนไว้และเธอเนี่ยก็ได้พบว่าลิ้นชักใต้โต๊ะเขียนหนังสือนั้นถูกล็อกไว้เธอพยายามจะเปิดมันแต่ก็เปิดไม่ออกและตอนนั้นเรียวตาก็อาบน้ำเสร็จพอดีจนทำให้หัวของเธอน่ะชนเข้ากับโต๊ะอย่างแรงหลังจากนั้นเธอก็ออกจากห้องของเขาไปห้องนั่งเล่นแล้วก็ทำทีว่ากำลังดูทีวีอยู่เรียวตาเพิ่งอาบน้ำเสร็จเนี่ยก็เลยเข้ามาหาเธอแล้วก็บอกว่าให้เธออาบน้ำต่อและตอนนั้นเรียวตาก็ถามเธอว่าทำไมตัวคุณน่ะถึงมีเหงื่อล่ะเธอเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่ยิ้มแห้งๆให้เขาก่อนจะบอกว่าน่าแปลกนะที่เหงื่อน่ะออกมาทั้งๆที่ยังไม่ทำอะไรเลยเรียวตาสังเกตเห็นว่าบริเวณหน้าผากของเธอมีรอยจางๆเขาก็เลยกลับไปในห้องแล้วก็คิดว่ามิกกี้จะต้องไปสำรวจค้นของในห้องของเขาอย่างแน่นอนและเขาก็คิดถูกที่ล็อกลิ้นชักเอาไว้จากนั้นเขาก็ไขกุญแจและก็หยิบเอาไดอารี่ออกมาก่อนที่เขาจะเขียนถึงความผิดพลาดของเธอลงไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เธอพยายามจะสืบเรื่องของเขาเรื่องที่ทำตัวแปลกๆรวมถึงเรื่องที่เข้ามาในห้องของเขาโดยพลการเขาไล่อ่านไดอารี่และก็ตั้งคำถามว่าทำไมสุดท้ายแม่น่ะถึงเป็นอย่างนี้กันทุกคนวันต่อมาเรียวตะก็ไปเรียนตามปกติเขาเป็นคนที่คนอื่นน่ะชอบเข้าหาและก็ขอความช่วยเหลืออยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือว่าเรื่องกีฬานั่นทำให้คารุน่ะสงสัยว่าทำไมเรียวตะถึงมาสนิทด้วยตอนนั้นก็มีกลุ่มของเพื่อนผู้หญิงน่ะเข้ามาหาเรียวตะและก็ขอให้เขาน่ะช่วยเล่นคำถามจิตวิทยากับเธอหน่อยคารุน่ะก็เลยขอตัวไปเตรียมตัวเพื่อจะเรียนคาบต่อไป แต่เพื่อนกลุ่มนั้นเนี่ยก็ชวนเขาเล่นด้วยนั่นทำให้เซยะมองดูภาพนั้นด้วยความไม่พอใจในขณะที่คารุเนี่ยกำลังถูพื้นอยู่เซยะก็เข้ามากอดคอเขาพร้อมกับพูดจาดูถูกจากนั้นก็บอกว่า ช่วงนี้น่ะนายน่ะดูมีความสุขที่ได้เกาะเรียวตะนะทั้งที่ตอนประถมน่ะไม่เคยมีใครเล่นด้วยมาตลอด6 ปีฉันรู้สึกอยากจะต่อยหน้านายสักครั้งเป็นการลงโทษจริงๆแต่ว่าก่อนที่เขาจะทำเรียวตานั้นก็ตะโกนเรียกเขาไว้และก็ถามกับเขาว่ากำลังแกล้งคารุอยู่เหรอแต่ว่าเซยะก็รีบปฏิเสธแล้วก็บอกว่าก็แค่คุยกันเฉยๆเองอะนะเรียวตาเนี่ยก็เลยเข้าไปหาเขาแล้วก็บอกว่านี่นายน่ะอยู่นิ่งๆหน่อยสิเพราะมีแมลงน่ะเกาะอยู่บนไหล่และจังหวะนั้นเรียวตาเนี่ยก็ทุ่มเขาลงพื้นและก็ทำให้ชนเขากับถังน้ำและจากนั้นเพื่อนคนอื่นเนี่ยก็มามุงดูพร้อมกับหัวเราะเพราะตอนนี้เขาเหมือนกับคนที่ฉี่ราดกางเกงทางฝั่งของเรียวตาเนี่ยก็ยังคงยืนยิ้มให้กับเขาพร้อมกับยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ต่อมาเซยะก็เดินกลับบ้านด้วยความโมโหพร้อมกับเพื่อนอีก2 คนเขามักถูกเรียวตาทำให้ขายขี้หน้าอยู่หลายครั้งเขาเนี่ยก็เลยตั้งใจเอาไว้ว่าถ้าไม่ทำให้หมอนั่นน่ะขายขี้หน้าต่อหน้าคนอื่นแล้วก็จิตใจของเขาน่ะมันจะไม่สงบเขาก็เลยหันไปถามเพื่อนว่าเด็กพวกนายน่ะพอจะมีเรื่องเด็ดๆของเรียวตะที่พอจะเอาคืนได้บ้างไหมเพื่อนของเขาเนี่ยก็เลยบอกว่าฉันได้ยินข่าวลือมาว่าเรียวตะถูกแม่เลี้ยงทารุณกรรมแล้วก็มีรอยช้ำไปทั่วทั้งตัวเลยนะเมื่อได้ฟังอย่างนั้นเซยะก็ถามกลับไปว่ารู้จักบ้านของเรียวตะหรือเปล่าเมื่อรู้ตำแหน่งบ้านของเขาก็บอกไปว่าเดี๋ยวฉันน่ะจะไปหาหลักฐานยืนยันความสัมพันธ์ของแม่ลูกวิปริตคู่นี้ได้และก็ทำให้ทุกคนได้รู้ว่าใครกันแน่ที่บ้าเซยะน่ะก็พูดถึงเรื่องนั้นโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเรียวตะน่ะได้แอบฟังอยู่และก็ได้ยินทั้งหมดตอนที่ 8 ต่อมาเซยะกับเพื่อนของเขาน่ะก็ไปที่บ้านพักของเรียวตะจากนั้นก็บอกให้เพื่อนอีก2คนน่ะแยกไปหาหลักฐานแต่เพื่อนของเขาน่ะกลับบอกว่าฉันน่ะไม่ได้มีส่วนร่วมกับเรื่องนี้นะและการที่นายทำอย่างนี้ก็เพื่อฆ่าเวลาเล่นใช่ไหมล่ะเพราะแม่ของนายน่ะก็พาผู้ชายเข้าบ้านเหมือนกันแต่ว่าเขาน่ะก็รีบปฏิเสธและก็ในตอนนั้นก็มีผู้หญิงกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาพร้อมกับถามว่าเป็นเพื่อนร่วมชั้นของเรียวตะใช่ไหมเพื่อนของเซยะก็เลยบอกว่าอ๋อพวกผมเป็นเพื่อนสนิทของเรียวตะครับและก็เห็นว่าพักนี้เรียวตะเหมือนจะทะเลาะกับแม่พวกผมก็เลยมาดูอ่ะเมื่อได้ยินอย่างนั้นผู้หญิงกลุ่มนั้นต่างก็พูดคุยกันว่าเรื่องที่เรียวตะถูกแม่ทารุณเป็นเรื่องจริงและก็เริ่มเล่าเรื่องต่างๆออกมาเมื่อเซยะได้ฟังอย่างนั้นก็เลยหยิบสมุดขึ้นมาและก็จดข้อมูลไว้หลังจากผ่านไปสักพักผู้หญิงคนหนึ่งก็จับมือของเซยะไว้แล้วก็บอกว่าช่วยดูแลเรียวตะตอนที่อยู่โรงเรียนด้วยนะวันต่อมาในคาบพละเรียวตะก็ยังคงถูกเพื่อนล้อมและก็ร่วมพูดคุยกันอย่างสนุกสนานโดยที่มีสายตาของพวกเซยะน่ะจ้องอยู่ไม่ห่างพวกเขาต่างก็คิดว่าเรียวตะน่ะไม่เหมือนกับคนที่ถูกแม่ทารุณและแม่ของเรียวตะก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ผู้หญิงที่ไม่ดีแต่พวกผู้หญิงกลุ่มนั้นที่เข้ามาคุยกับเขาน่ะดูจะเป็นกังวลมากจนทำให้พวกเขาอยากช่วยเรียวตะขึ้นมาก่อนที่เซยะจะหันไปมองเรียวตะอีกครั้งหนึ่งและเขาก็เห็นว่าเรียวตะก็มองมาหาเขาพร้อมกับรอยยิ้มทางฝั่งของริกานั้นก็ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อจะซื้อของสดไปทำอาหารโดยระหว่างนั้นเธอก็คิดถึงเรื่องคำชมของเรียวตะที่บอกว่าอาหารของเธอน่ะสุดยอดและก็ perfect มากๆนั่นทำให้เธอรู้สึกว่าไม่มีใครจะมาทำแทนเธอได้ดีไปกว่านี้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเธอนั้นเป็นที่หนึ่งของการทำแกงกะหรี่พร้อมกับที่เธอเดินยิ้มอย่างเขินอายและก็เลือกซื้อของอย่างอารมณ์ดีและก็ในตอนนั้นเธอก็ได้เห็นมิกิแม่ของเรียวตะเธอก็เลยเข้าไปทักทายด้วยรอยยิ้มจากนั้นก็แต่ชื่นชมเรียวตะทั้งก็ยังบอกว่าเรียวตะน่ะชื่นชมเธอว่าเธอทำแกงกะหรี่อร่อยที่สุดและตอนนั้นก็ทำให้มิกิน่ะสังเกตได้ว่าเรียวตะน่ะเปลี่ยนไปตั้งแต่กลับมาจากบ้านของคารุและต้นเหตุก็อาจจะมาจากผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอเธอไม่อยากจะเสียมารยาทก็เลยขอตัวกลับแต่ริกาน่ะกลับถามเธอว่าเรียวตะน่ะชอบกินอะไรเธอน่ะก็เลยถามกลับไปว่าถามเรื่องเรียวตะไปทำไมแม่ของคารุน่ะก็เลยบอกว่าเธออยากชวนเรียวตะไปกินอาหารที่บ้านเธออีกจากนั้นก็เอาแต่สาธยายว่าบ้านของเธอน่ะดียังไงมิกิน่ะทนฟังอยู่นานจนสุดท้ายเธอก็ทนไม่ไหวและก็ระเบิดอารมณ์ออกมาพร้อมกับตบหน้าริกาไปอย่างแรงแล้วก็พูดว่าอย่ามาพูดบ้าๆแบบนี้นะตอนที่ 9 หลังจากมิกิตบหน้าริกาไปก็เริ่มมีผู้คนเข้ามามุงดูพร้อมกับถ่ายรูปไว้และนั่นก็ทำให้เธอน่ะได้สติขึ้นมาริกาเลยถามว่าทำไมต้องตบหน้าเธอด้วยและตอนนั้นเลือดกำเดาของเธอน่ะก็ไหลแต่ว่าเธอน่ะก็ยังคงยิ้มและก็หยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาเช็ดมิกิพยายามจะบอกขอโทษแต่ว่าตอนนั้นรปภ.น่ะก็เข้ามาพอดีริกาน่ะก็เลยบอกกับรปภ.ไปว่าไม่มีเรื่องอะไรหรอกและเธอก็กลับไปในขณะที่ริกาน่ะเดินกลับบ้านผู้คนที่เดินผ่านต่างก็มองเธอและก็กระซิบกระซาบกันแต่ว่าเธอนั้นก็ไม่สนใจเพราะว่าตอนนี้ในหัวของเธอมีแต่คำถามที่ผุดขึ้นมาว่าทำไมเธอต้องโดนตบหน้าด้วยทางฝั่งของเรียวตาเนี่ยกำลังเดินทางกลับบ้านแล้วก็อ่านแผนการที่เขาเขียนไว้และแผนการนั้นก็มีชื่อว่าปฏิบัติการปรสิตมันคือการที่เขาจะทำลายมิกกี้และก็สร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ในบ้านของคารุและเขาก็หวังว่าแผนการนี้จะสำเร็จภายในเดือนนี้พอเขากลับไปถึงบ้านเนี่ยก็เจอกับมิกกี้ที่กำลังนั่งรอเขาอยู่บริเวณบันไดจากนั้นเธอก็เล่าให้เขาฟังว่าเธอน่ะตบหน้าริกาและก็บอกว่าเธอน่ะไม่รู้ตัวว่าทำไมถึงทำแบบนั้นแต่พอรู้สึกตัวก็พยายามจะขอโทษแต่ริกาเนี่ยก็กลับไปแล้วแถมรปภ.เนี่ยก็ยังเข้ามาด้วยเรียวตาก็ฟังเธออย่างไม่สนใจนักพร้อมกับบอกให้เธอน่ะปิดประตูเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนชุดแต่ว่าเธอน่ะก็พุ่งเข้ามาในห้องแล้วก็คุกเข่าต่อหน้าเขาพร้อมกับขอโทษที่ทำอะไรโง่เง่าลงไปและก็ยังบอกอีกว่าจะเคลียร์กับริกาให้เรียบร้อยและจะไม่สร้างปัญหากับเขาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งเธอไปเลยเรียวตาก็เลยยิ้มพร้อมกับลูบหัวของเธอแล้วก็บอกว่าคุณน่ะไม่ต้องขอโทษหรอกเพราะว่าเรื่องนี้น่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับผมนั่นน่ะคือปัญหาของคุณนะจากนั้นเขาก็ออกจากห้องไปพร้อมกับบอกว่าเขาต้องไปสังเกตกลุ่มดวงดาวเพราะว่าต้องเอามาทำการบ้านแต่มิกิน่ะก็ไม่เชื่อเพราะว่านี่น่ะฝนตกเธอก็เลยดึงเขาไว้แล้วก็ถามว่าจะไปไหนกันแน่เรียวตาก็เลยหันมามองเธอด้วยสายตาที่แข็งพร้อมกับบอกว่าให้เธอน่ะปล่อยมือและจากนั้นเขาก็ออกไปจากบ้านท่ามกลางสายฝนที่กำลังโปรยลงมาทางฝั่งของริกาน่ะพยายามจะนึกว่าเธอทำอะไรผิดถึงโดนตบหน้าแต่ไม่ว่าเธอจะคิดยังไงก็คิดไม่ออกและก็ในตอนนั้นคารุก็เข้ามาแล้วก็ถามเธอว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับหน้าของเธอแต่ว่าก่อนที่เธอจะตอบเขาน่ะก็บอกกับเธอว่าต้องประคบเย็นก่อนเดี๋ยวเขาจะเป็นคนเตรียมให้ในขณะที่เขากำลังเตรียมยาอยู่ริกาก็บอกว่าเขาถูกแม่ของเรียวตาน่ะตบมาก่อนที่เธอจะเล่าว่าเธอก็คุยกับมิกิตามปกตินั่นแหละแล้วก็ถามว่าเรียวตานั้นชอบอะไรหลังจากที่ฟังเรื่องราวทุกอย่างจบเขาก็บอกว่าเธอนั่นแหละเป็นคนผิดเพราะว่าเธอเอาแต่พูดอะไรแปลกๆเลยทำให้มิกิน่ะโกรธเธอก็เลยบอกไปว่าเธอก็แค่ชมเรียวตาเองแต่ว่าคารุนั้นก็ไม่ฟังแล้วก็ยังบอกว่าผมน่ะเพิ่งจะมีเพื่อนนะแต่บางทีแม่น่ะอาจจะทำให้เรียวตาเนี่ยเกลียดผมเลยก็ได้ผมอยากให้แม่น่ะไปขอโทษแม่ของเรียวตาซะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ผมจะไม่คุยกับแม่ หลังจากได้ฟังอย่างนั้นเธอเนี่ยก็นำปากกาแล้วก็กระดาษมาเขียนพร้อมกับเรียบเรียงเรื่องราวทั้งหมดเพื่อจะหาว่าความผิดของเธอน่ะอยู่ตรงไหนและผลที่ออกมาคนผิดเนี่ยก็คือมิกิไม่ใช่เธอจากนั้นเธอก็น้อยใจที่คารุเอาแต่เข้าข้างคนอื่นมากกว่าแม่ของตัวเองแต่ว่าถ้าเป็นเรียวตะแล้วก็อาจจะเข้าข้างเธอก็ได้และสุดท้ายเธอก็สะบัดความคิดนั้นทิ้งไปเพราะมันน่ะไม่ดีที่เอาลูกของตัวเองน่ะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นจากนั้นฝนก็ตกลงมาทำให้เธอน่ะเจ็บแป๊บๆผิดปกติบวกกับที่เธอน่ะเรียกหาแต่เรียวตะในตอนนั้นก็มีเสียงออดดังขึ้นและเมื่อเธอเปิดประตูน่ะก็เจอกับเรียวตะที่ตัวเปียกโชกเมื่อเห็นอย่างนั้นเธอก็เลยรีบบอกให้เขาน่ะเข้ามาในบ้านพร้อมกับเช็ดตัวให้แห้งจังหวะนั้นเองเรียวตะก็พุ่งเข้ามากอดเธอพร้อมกับบอกว่าช่วยผมด้วยครับทางฝั่งของมิกิเนี่ยก็วิ่งผ่าสายฝนออกมาเพื่อตามหาเรียวตะอย่างบ้าคลั่งและนั่นก็ทำให้เธอน่ะตกเป็นเป้าสายตาของคนอื่นที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมาตอนที่ 10 ในตอนที่เรียวตะยังเด็กเขามักจะไปคลินิกอายุรกรรมกับแม่ของเขาซึ่งก็เป็นคลินิกที่มิกิทำงานอยู่ซึ่งเธอน่ะก็ได้สังเกตว่าแม่ของเขาน่ะดูแลเขาอย่างดีแต่แล้ววันหนึ่งเธอกลับเห็นเรียวตะยืนอยู่หน้าคลินิกท่ามกลางสายฝนเธอน่ะก็เลยถือร่มเข้าไปให้พร้อมกับถามว่าแม่ของเขาน่ะไปไหนและเมื่อเห็นว่าเขาจับแขนตัวเองไว้แน่นเธอน่ะก็นั่งลงต่อหน้าเขาพร้อมกับถามว่าถูกแม่ทำร้ายอีกแล้วเหรอแต่ว่าเขาน่ะก็ไม่ตอบคำถามเธอเพียงแค่พุ่งเข้ามาก่อนแล้วก็พูดว่าถ้าคุณน้าพยาบาลเป็นแม่ผมก็คงจะดีและเธอก็รับเลี้ยงเขาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาปัจจุบันเธอเนี่ยก็ยังคงตามหาเขาอย่างไม่ย่อท้อท่ามกลางสายฝนทางฝั่งของเรตาเนี่ยก็ยังคงกอดริกาเอาไว้โดยที่เธอถามเขาว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเขาแต่ว่าเขากลับกอดเธอแน่นโดยที่ไม่ตอบอะไรและตอนนั้นคารุก็เข้ามาแล้วก็ถามว่าใครมาและเมื่อเห็นว่าเรียวตานั้นมากอดแม่เขาอยู่เขาก็เกิดความสงสัยว่าทำไมถึงทำแบบนั้นแต่ว่าก่อนที่เขานั้นจะได้คำตอบแม่ของเขาก็บอกว่าให้ไปเอาผ้าเช็ดหน้ามาให้หน่อยแล้วก็เปิดน้ำร้อนลงอ่างหลังจากเรียวตาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จคารุและก็แม่ของเขานั้นก็เห็นว่าตามเนื้อตามตัวของเรียวตานั้นมีแต่รอยฟกช้ำและนั่นก็ทำให้ริการับไม่ได้เธอไม่เข้าใจว่าทำไมมิกิถึงทำแบบนั้นแต่ก็มีความคิดที่ว่ามิกิน่ะอาจจะเสียสติไปแล้วซึ่งนั่นก็แปลว่าเธอน่ะเป็นฝ่ายถูกในเรื่องนี้จากนั้นเธอก็ไปหาเรียวตาที่อยู่กับคารุและเมื่อเธอน่ะเดินเข้าห้องเรียวตาน่ะก็เลยคำนับขอโทษเธอที่แม่ของเขาน่ะตบหน้าเธอและก็ยังเรื่องที่เขาน่ะต้องมารบกวนอีกเธอเนี่ยก็เลยบอกกับเขาไปว่าไม่ได้รบกวนอะไรเลยและจากนั้นเรียวตาน่ะก็บอกขอโทษคารุที่กอดแม่ของเขาแต่ว่าคารุเนี่ยก็ไม่ติดใจเขาเพียงแค่เปิดใจเล็กน้อยเท่านั้นหลังจากนั้นริกาก็เข้าไปจับไหล่ของเรียวตาเอาไว้พร้อมกับบอกว่าจะคอยอยู่เคียงข้างเสมอและเธอก็อยากจะให้เขาน่ะค้างที่นี่พรุ่งนี้เช้าน่ะก็ค่อยคิดกันว่าจะเอาไงต่อเรียวตาน่ะก็เลยยิ้มออกมาแล้วก็บอกขอบคุณเธอและก็ในตอนนั้นออดหน้าประตูน่ะก็ดังขึ้นและคนที่มายืนอยู่หน้าประตูก็คือมิกกี้เธอพูดผ่านเครื่องสื่อสารว่าเธอน่ะมาตามหาเรียวตาและก็อยากรู้ว่าเรียวตาอยู่นี่ไหมริกาก็เลยหันไปมองเรียวตาที่กำลังยืนตัวสั่นกอดตัวเองอยู่เธอน่ะก็เลยบอกว่าเรียวตาไม่ได้อยู่นี่และก็บอกให้มิกกี้น่ะกลับไปซะแต่ว่าทางฝั่งของมิกกี้น่ะก็ยังกดออดพร้อมกับตะโกนบอกว่าเธอน่ะมีเรื่องจะคุยกับเรียวตาทั้งก็ยังถามว่าทำไมถึงไม่ยอมไปเจอเธอในตอนนั้นคารุน่ะรู้สึกกลัวก็เลยเข้าไปหลบหลังแม่แต่ว่าก็ถูกเรียวตาน่ะตัดหน้าไปพร้อมกับดึงแขนเสื้อของริกาไว้แล้วก็น้ำตาคลอเมื่อเห็นแบบนั้นเธอก็เลยไปที่ประตูทันทีพอคารุเห็นอย่างนั้นก็เลยขวางไว้แล้วก็บอกว่าอันตรายเกินไปแต่ว่าเธอก็ผลักเขาออกพร้อมกับเปิดประตู จากนั้นเนี่ยก็ตรงไปตบหน้ามิกกี้อย่างแรงพร้อมกับบอกว่าเรียวตะเนี่ยไม่ได้มาที่นี่หรอกและการที่มาดึกขนาดนี้เนี่ยมันเหมือนกับคนบ้านะเพราะฉะนั้นเชิญกลับไปได้แล้วแต่มิกกี้เนี่ยก็ยังคงยิ้มให้พร้อมกับบอกขอโทษและตอนนั้นเธอก็เห็นรองเท้าของเรียวตะอยู่ที่นี่เธอเนี่ยก็เลยพุ่งไปในบ้านเพื่อจะไปหาเรียวตะแต่ว่าริกะก็คว้าเธอไว้ก่อนเธอก็เลยพยายามจะดิ้นเพื่อจะให้หลุดจากการจับกุมพร้อมกับตะโกนให้เขาน่ะกลับไปพร้อมกับเธอและก็ถามเขาว่าจำเรื่องเมื่อ2 ปีก่อนได้ไหมเรื่องในคืนนั้นที่ฝนตกแบบนี้แล้วเรียวตะก็เรียกเธอว่าแม่เป็นครั้งแรกริกาเลยบอกให้ลูกน่ะโทรเรียกตำรวจและก็ในตอนนั้นมิกิก็ผลักเธอล้มลงกับพื้นจากนั้นน่ะก็ขึ้นคร่อมตัวเธอแล้วก็บีบคอเธอไว้พร้อมกับบอกให้คืนเรียวตะมาและการที่แม่จะมารับลูกน่ะมันผิดตรงไหนแล้วมันน่ะก็ไม่มีเหตุผลในการต้องแจ้งตำรวจด้วยมิกิเนี่ยก็เลยร้องไห้พร้อมกับถามว่าการที่เธอเป็นแม่น่ะมันผิดขนาดนั้นเลยเหรอและตอนนั้นเรียวตะก็เดินถือแจกันเข้ามาพร้อมกับทุบใส่หัวของเธอมิกิเนี่ยก็เลยกุมหัวที่กำลังมีเลือดไหลไว้พร้อมกับบอกว่าเธอเนี่ยเข้าใจแล้วแต่ว่าเธอเนี่ยแค่อยากจะขอโทษเรียวตะและก็อยากให้เขาเนี่ยเรียกเธอว่าแม่เป็นครั้งสุดท้ายจากนั้นเรียวตะเนี่ยก็ยื่นหน้าไปหาเธอพร้อมกับกระซิบข้างหูของเธอว่าอย่าโลภมากสิครับคุณน้าพยาบาลและเรื่องราวของเล่มที่2ทั้งหมดก็จบลงโปรดติดตามเล่มต่อไปครับถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะตอนนี้อ้วนน้อยซอย 2กลับมาแล้วนะครับเป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆโหดสยองขวัญดิบเถื่อนและไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อนเพราะการ return กลับมาในครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิมและไม่ใช่มังงะภาพขาวดำมันคือมังงะภาพสีที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้นถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง